Dark side, light this bitch up.
สวัสดีครับ ผมโดมนะครับเวสป้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมรถนะครับ Vespa GTS นะครับ สามร้อย HPE นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบ แล้วนะครับ แล้วก็จัดแต่งเต็มอย่างนี้นะครับ พร้อมออกรถได้เลยนะ แต่นี้เป็นลูกค้าเก่านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่โน้ตด้วยนะครับ ที่ให้ยืมรถนะครับมา โชว์นะครับ แล้วก็ในส่วนของของแต่งว่ามี detail แต่งอะไรบ้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น GTS สามร้อย HPE นะครับ High Performance Engine นะครับ ก็คือจะมีอัตราเร่งที่ดีมากนะครับ ในสำหรับของตัว GTS สามร้อย ตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ GTS สามร้อย ตัวนี้แล้วอยากจะมาลอง test นะครับ ก็สามารถมา test ได้ที่ Vespa นะครับ วัชรพลได้เลยนะครับ เป็นรถโดมเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอธิบายคันนี้ก่อน คันนี้น่าจะใช้งบของแต่งเนี่ยอยู่ราวๆประมาณน่าจะมี เกือบเกือบแสนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยบรรยายไปเรื่อยๆนะ ว่ามันมีจุดไหนบ้างนะครับ ก็จากด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ก็จะมีมือเบรกนะครับ ก้านยาวนะ เป็นตัวของเซริโอนี่อันนี้เป็นตัวโฉมเก่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีเว้าหน่อยอ่าที่เขาทำเว้าไว้ตรงนี้เพราะอะไรนะฮะ เขาเขาคิดไว้แล้วว่าเผื่ออนาคตถ้าสมมุติว่ารถเนี่ยมีการล้มนะครับ หรือว่ามีการแตกหักตัวนี้มันจะหักออกไปก่อนนะครับ เราก็สามารถยังจะเบรกได้อยู่อ่าแต่ถ้าเป็นเบรกปกติพวกนี้มันอาจจะงอหรือเสียศูนย์หรืออาจจะขับไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นปลอกแฮนด์ของเซริโอนี่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ตัวนี้ชุดชุดบนตัวนี้ชุดหนึ่งน่าจะมีประมาณ หกพัน ได้นะครับ มือเบรกปลอกแฮนด์นะครับ แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์อ่าเดี๋ยวไปดู detail ด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าของตัวรถตัวนี้ใส่เป็น shield นะครับไฟสกรีนนะครับของเวสป้าแท้เลย มูลค่านะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้สี smoke นะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะ อันนี้ไฟเลี้ยวนี่เพิ่งมาใส่เพิ่มเติมเลยนะครับ เป็นไฟเลี้ยวของ เอช ดี Core นะครับ ค่าค่าตัวของมันก็คืออยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมติดตั้งตัวนี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยวของ เอช ดี Core เดี๋ยวผมลองเปิดไฟเลี้ยวให้ดูลูกค้าดูนะครับ นี่นะครับสวยงามสองข้าง พอเวลาเราปิดไปปุ๊บไฟมันจะค่อยๆขึ้นมานะครับ เป็นอย่างนี้มี daylight ด้วยนะครับ ตัว บังแต่ด้านหน้าตัวนี้ทำเป็นงานคาร์บอนนะครับ เป็นลายอิตาลีนะครับ ชุดหนึ่งตัวนี้อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่ ด้านล่างเรามาดูด้านล่างตัวนี้ก็ด้านล่างเต็มเหมือนกันนะ ใส่เป็นโช้คเซริโอนี่นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัว matte black นะครับ ตัวนี้ชุดหนึ่งอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ได้ ชุดหนึ่งนะครับ หมายความว่าก็จะมีหน้า หนึ่ง ต้นนะครับ แล้วก็หลัง สอง ต้นนะครับ ตัวนี้หน้า หนึ่ง หลัง สอง นะครับ แล้วก็มีใส่ไฟเป็นตัวสปอตไลท์ เขาเรียกว่าเหมือนแบบว่าใช้ในยามค่ำคืนได้นะครับ ตัวนี้นี่ นะครับ มีตัดหมอกด้วยนะครับ มีไฟส้มกับขาวนะ ผมลองเปิด test ให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไปติดตั้งมาเองนะครับ น่าจะอยู่ประมาณตัวนี้ถ้าของอย่าง มียี่ห้อหน่อยก็สัก สองพัน ได้นะตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นงานคาร์บอนนะครับ ของพี่นัทคาร์บอนด้วยนะครับ บังโช้คด้านหน้านะครับ ฝาครอบโช้คใส่เป็นของเซริโอนี่นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ สามพัน นะครับ แล้วก็ร้อยน็อตไทเทนะครับ รอบคัน ดูด้านในแต่ตรงกระเป๋าด้านหน้า กระเป๋าด้านหน้าตรงนี้นะครับ ใส่ที่วัดโวลต์นะครับของโคโซนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณพันต้นๆนะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยมันอยู่ด้านนอก แต่ทีนี้ลูกค้า request บอกว่าขอให้ฝังลงไปหน่อยนะครับ ก็ให้ดูแบบเนียนๆตานะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับสวิตช์สองตัวนี้นะครับ เอาไว้เปิดไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหน้า แล้วก็อันนี้เป็นไฟผ่าหมากนะครับ ปุ่มสวิตช์ไฟผ่าหมาก แล้วก็มีหูเกี่ยวของของไบเกอร์นะครับเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะตัวนี้ ชุดนี้ชุดหนึ่งเป็นงานใหม่เลยนะครับ อยู่ พันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้แข็งแรงมากนะครับ นี่ตัวนี้แล้วก็มีฝากระเป๋านะครับ ฝาปิดหม้อน้ำที่เป็นคาร์บอนนะครับ พื้นวางเท้านะครับ นี่ตัวนี้เป็นงาน pure นะ งาน pure คาร์บอนนะครับขึ้นมา มันจะทำให้ดูไม่หนา แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับ พักเท้าเนี่ยครับ พักเท้าคนซ้อนนะครับ ใส่เป็นของเซริโอนี่นะครับ แล้วก็ตัวเยื้องพักเท้านะครับ ใส่เป็นของไม่มีแบรนด์นะครับ ตัวนี้ประมาณ ชุดหนึ่งตัวนี้ประมาณพันพันห้าได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ของเซริโอนี่ก็ตกอยู่ประมาณคู่หนึ่งเกือบสี่พัน นะครับ โหรอบคันจริงๆนะครับ detail เยอะมากคันนี้ด้านข้างฝาครอบสายพาน ตัวนี้ถ้าเป็นตัว GTS สามร้อย ตัวใหม่ที่เป็นตัว HPE นะครับ จะเป็นฝาครอบเป็นพลาสติกนะ ต่างจากตัวเก่านะครับ ถ้าตัวเก่าก็จะเป็นแข้งนะครับ สายพาน แล้วก็มีเป็นงานคาร์บอนทั้งฝาด้านหน้า แล้วก็ฝาหม้อกรองตัวนี้นะครับ อ่า ดูไฟท้าย ไฟเลี้ยวที่เราบอกนะครับ เอช ดี Core เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ได้ทั้งหมด สี่ ดวงนะ หน้า สอง หลัง สอง นะครับ ไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่โอ้โห สวยอะ่ะ ผมว่าตัวนี้ เอช ดี Core เดี๋ยวผมต้องแอบไปใส่รถผมบ้างแล้ว <laughs> นี่ครับ บาร์ท้ายนะครับ บาร์ท้ายก็เปลี่ยนนะครับ จากของเดิมเป็นตะแกรงหลังพับ ก็เปลี่ยนเป็นของเซริโอนี่เหมือนกัน ชุดนี้อยู่ สามพันสี่ร้อย บาท นะครับ เป็นสีดำด้าน โอ้โหฝาครอบท่อนะครับนี่ นะครับเป็นงานคาร์บอนเหมือนกัน ตัวนี้นะครับสวยงาม ก็เรียกได้ว่าตัวนี้ก็เป็นแบบว่าแบบ detail นะครับรอบรอบคันแบบจัดเต็มแล้วก็เบาะอันนี้ลูกค้าไปสั่งทำขึ้นเบาะมาจะเป็นแบบว่าเป็นเบาะเจลนะหนังสีน้ำตาล รถสีเหลืองเบาะสีน้ำตาลนี่ก็ได้อารมณ์แบบสวยงามเหมือนกันเนาะสีน้ำตาลสีน้ำตาลแบบเปลือกไม้ตัวนี้ อ่าเหลือไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะครับไฮไลท์อีกอันหนึ่งตรงนี้จะเป็นหน้าจอ จะเป็นจอของเรือนไมล์ของ เอส ไอ พี นะครับของ ซิป นะครับชุดนี้อยู่ หมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพร้อมติดตั้ง นะครับก็ detail ดูได้รายละเอียดได้หลายอย่างนะครับก็จะมีวัดโวลต์นะครับมีวัดรอบนะครับแล้วก็จะมีเลขไมล์อ่าแล้วก็มีบอกความเร็วด้วยนะครับตัวนี้ปรับได้สามารถเปลี่ยนสีหน้าจอได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันดูได้ครบหลายฟังก์ชันนะครับตัวนี้ อ่าเราสามารถมีลูกเล่นได้เยอะนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถนะครับแล้วก็พร้อมแต่งรถแบบนี้นะครับสวยๆงามๆนะครับเราก็จัดให้ได้นะครับก็ทักมาหาเราได้เลยนะครับที่ แอส ไซ นะครับ Dome Vespa นะครับหรือว่าช่อง YouTube นะครับ Dome Vespa หรือจะเข้ามาที่หน้าเพจก็ได้นะครับเวสป้าวัชรพลนะครับเราก็มีรถใหม่จัดจำหน่ายแล้วก็มีของแต่งนะครับให้ลูกค้าที่สามารถเลือกซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆนะครับก็ทักมาหาเรานะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับให้กับช่อง Dome Vespa นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับว่าจะมีรถนะครับสวยๆงามๆแบบไหนที่จะมาจัดแต่งนะครับให้ลูกค้าชมกันอีกทีนึงนะครับหรือว่าเราจะไปส่งรถที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับสวัสดีครับ